แล้วเคยได้ยิน Blockchain ไหมครับ
คุณก็คนพูดกันนะคะ
ได้ยินได้
ได้ยินแบบคร่าวๆ
อ่า
<laughs> แต่ว่า
คือ
บล็อกเชน
อันนี้เคยแต่มันแค่การเข้ารหัสอะไรสักอย่างแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกัน
บล็อกเชนมันไม่ใช่ตัวกระบวนการหรอวะ
มันก็เป็นกระบวนการใช้เรื่องพอ
ก็มีกระบวนการ
ผมแค่ผมไม่ตอบดีกว่าผมไม่ชัวร์
เออวันนี้ผมไม่ชัวร์ผม
เคยได้ยิน
Blockchain เคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ คือไอ้ตัวนี้พี่ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริง
เคยได้ยินแต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ คือจะบอกว่าอันนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย Blockchain เนี่ย โอ้โห บอกว่า Blockchain นี่คือกำลังศึกษาแต่ยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่รู้เรื่องเลย
คิดว่ามันจะโดนแฮ็ก
ถ้ามันมีแบบว่าระบบที่ป้องกันก็คิดว่าไม่น่าโดน แฮก
ทุกวันนี้มันมีระบบที่สามารถป้องกันพวกนี้ได้ไหม
มีคิดว่ามี
มันก็มีอยู่แล้วอะพี่
มีเหรอเพราะว่ามันอยู่ในโลกออนไลน์มันดิจิตอล
ทุกอย่างมันก็มีการโดนแฮกตลอดเวลา
ใช่
แล้วบิตคอยถ้าผมตรงๆบิตคอยมันเป็น คือต้องเข้าใจบิตคอยบางอย่างมัน track ไม่ได้ไง
คงไม่อ่ะไม่คงไม่น่าจะโดนแฮ็กแล้วเห็นเพราะว่าเห็นพวกแบบ ทั้งเห็นธนาคารกลางสหรัฐนี่เขาก็เหมือนกับว่าอนาคตเขาจะเอาบิตคอยนี่มาแบบเป็นสกุลเงิน สกุลหนึ่งในการที่จะใช้แบบแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรนี่ว่าคงไม่น่าหรอกเพียงแต่ว่า คือช่วงนี้ถามว่าจะให้กล้าไปลงทุนไหมคงไม่กล้าคงไม่กล้า คงไม่กล้า อยากให้พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติให้เขาแบบกล้าที่จะมาลงทุนในประเทศไทยช่วยแบบว่าก็คือเหมือนจะให้แบบเป็นไปตามกลไกของมันอย่าให้มันปั่น แค่นั้นเอง
ได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
<laughs> เรียบร้อย
นะครับผม Blockchain คืออะไรนะฮะเกี่ยวข้องกับ Crypto Asset Cryptocurrency อย่างไร Blockchain เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญนะครับที่ทำให้สิ่งที่เรียกว่า Cryptocurrency หรือ Crypto Asset เนี่ยสามารถทำงานได้โดยไม่มีตัวกลาง หรือว่าไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางนะครับ ผมย้ำคำว่าหนึ่งในกลไกสำคัญเท่านั้น เพราะว่าจริงๆ แล้วกลไกสำคัญที่ทำให้ระบบพวกนี้ทำงานได้เนี่ยมีมากกว่าบล็อกเชนอีกหลายอย่างเลยนะฮะแต่ว่าบล็อกเชนอาจจะเป็นคำที่เป็นศัพท์ใหม่แล้วก็หลายคนอาจจะตื่นเต้นกับคำนี้นะครับแล้วก็คิดว่ามันจะสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในโลกได้ ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่นะครับบล็อกเชนคืออะไรบล็อกเชนคือระบบฐานข้อมูลนะครับที่ เป็นระบบของการเก็บแล้วก็ป้องกันการแก้ไขข้อมูลย้อนหลังนะครับแล้วก็เป็นการกระจายข้อมูลไปยังหลายๆ พื้นที่หลายๆตำแหน่งเพื่อป้องกันการแทรกแซงแล้วการทำลายข้อมูลนะฮะถ้าเทียบกับระบบฐานข้อมูลธรรมดาในระบบการเงินของระบบธนาคารนะครับ ฐานข้อมูลเนี่ยก็จะถูกเก็บอยู่ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์กลางของสำนักงานใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วเวลาที่เราทำธุรกรรมทำอะไรต่ออะไรพวกหลายเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกบันทึกเข้าไปในฐานข้อมูลเหล่านั้นการที่มีฐานข้อมูลเดียวเนี่ยก็จะทำให้ข้อที่1คือเสี่ยงต่อการโจมตีข้อที่2ก็คือทำให้ผู้ควบคุมฐานข้อมูลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ อนุมัติไม่อนุมัตินะฮะหรือว่าพูดง่ายๆคือทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่สามารถระงับการทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับซึ่งก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าสำหรับการทำงานของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ประเด็นหลักเลยโดยเฉพาะยิ่งของทาง Bitcoin เนี่ยคือต้องการให้การทำงานสามารถทำงานได้โดยไม่มีตัวกลาง แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีช่องทางในการโจมตีฐานข้อมูลได้เขาก็เลยใช้วิธีการกระจายฐานข้อมูลเนี่ยไปอยู่ในผู้ใช้งานทุกคนที่รัน Bitcoin Node นะฮะ ซึ่งก็ทำให้ ฐานข้อมูลเนี่ยมี Copy ซ้ำๆๆๆๆกันอยู่ทั่วโลกการที่จะเข้าไปลบหรือไปแก้ไขข้อมูลในฐานข้อมูลตัว Copy ใด Copy หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าทุกโหนดก็จะรู้ว่ามีการแก้ไขเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้มันมีความจริงเพียงหนึ่งเดียว ประเด็นที่2คือเพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูลย้อนหลังด้วยนะครับผมก็จะมีการสรุปข้อมูลที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าธรรมชาติของข้อมูลที่เกิดขึ้นในระบบฐานข้อมูลที่กระจายศูนย์เนี่ยนะฮะมันจะมีข้อบกพร่องอยู่อย่างหนึ่ง คือเราไม่มีทางรู้ได้ว่าธุรกรรมอันไหนเกิดขึ้นก่อนเพราะว่าธุรกรรมแต่ละธุรกรรมเนี่ยนะจะถูกส่งไปยังโหนดที่อยู่ใกล้ตัวเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นโหนดทางฝั่งซีกโลกหนึ่งอาจจะคิดว่าธุรกรรมนี้เกิดขึ้นก่อนในขณะที่โหนดอีกฝั่งซีกโลกหนึ่งอาจจะคิดว่าธุรกรรมนี้เกิดขึ้นก่อนจะทำอย่างไรที่เราจะ consolidate ให้เหลือความจริงเพียงหนึ่งเดียวได้ก็จะใช้มาตรการในการเขาเรียกว่าขุดนะครับก็คือการปิดบัญชีนะซึ่งปิดบัญชีเนี่ยก็จะมีนักปิดบัญชีที่ทำหน้าที่เขาเรียกว่าสร้างบล็อกก็คือเอาธุรกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณ10นาทีสำหรับ Bitcoin นะฮะมาเรียบเรียงเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่าบล็อกแล้วก็ สร้างเขาเรียกว่าใช้ hashing algorithm นะขอโทษทีสำหรับคำเทคนิคนะครับใช้ hashing algorithm ในการที่จะปิดบล็อกนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อไม่ให้สามารถถูกแก้ไขย้อนหลังได้ง่ายถ้าใครจะแก้ไขก็จำเป็นที่จะต้องใช้ hash สร้าง hash โดยพลังงานไฟฟ้าที่เท่าเทียมกันหรือมากกว่าเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นระบบที่ทำให้ฐานข้อมูลที่กระจายอยู่ทุกที่ในโลกเนี่ยไม่สามารถถูกแทรกแซงได้การที่ฐานข้อมูลไม่สามารถถูกแทรกแซงได้ก็ทำให้มันไม่เป็นเป้าหมายในการโจมตีแล้วก็ทำให้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถควบคุมธุรกรรมที่เกิดขึ้นบนระบบได้นะครับทำให้เกิดเป็นระบบการเงินที่ไร้ตัวกลางอย่างสมบูรณ์โดยแท้จริง นะอันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบล็อกเชนบน Bitcoin นะครับแต่ว่าเหรียญอื่นๆก็จะมีการเอาบล็อกเชนเนี่ยมาใช้งานเช่นเดียวกันแต่ก็จะใช้งานในลักษณะที่อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปอาจจะลดนะฮะคุณสมบัติบางอย่างเพิ่มคุณสมบัติบางอย่างเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าแต่ละเหรียญนั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะทำอะไรนะครับ คำที่ชอบพูดกันว่าถ้ามีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วจะทำให้ฐานข้อมูลปลอดภัยโปร่งใสไม่สามารถแก้ไขได้เป็นความเข้าใจผิดนะฮะที่เกิดขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ได้บอกว่ามันไม่ปลอดภัยแต่ความปลอดภัยของบล็อกเชนเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ว่ามันเป็นบล็อกเชนเมื่อกี้อย่างที่เราอธิบายถึง Bitcoin บล็อกเชนหรือบล็อกเชนของ Bitcoin เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าความปลอดภัยของมันเกิดขึ้นจากจำนวนโหนดที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกเกิดขึ้นจากกำลังขุดมหาศาลที่ทำให้ถ้าคุณต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลในบล็อกเชนของ Bitcoin เนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องใช้กำลังไฟฟ้ามากมายมหาศาลขนาดนั้นด้วยเช่นกันซึ่งมันเป็นกำลังไฟฟ้าที่มากเกินกว่ามนุษย์คนใดคนหนึ่งจะหามาได้แต่ถ้าเราเป็นบล็อกเชนที่ไม่มีใครใช้งานล่ะถ้าเรามีข้อมูลกระจายอยู่แค่1หรือ2โหนดล่ะถ้าเรามีกำลังขุดที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวเดียวขุดได้ล่ะมันง่ายมากๆที่เราจะสามารถถูกแก้ไขบัญชีย้อนหลังนะฮะหรือว่าจะถูกโจมตีถูกลบหรือถูกแฮ็กบัญชีนะครับทำให้ระบบล่มลงหรือว่าเข้ามาควบคุมการทำงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าระบบบัญชีแบบบล็อกเชนเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะในเขาเรียกว่าอะไร ในธรรมชาติของมันเลยเนี่ยเป็นระบบการทำบัญชีที่ไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาจากการใช้บล็อกเชนคือการตัดตัวกลางออกไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการใช้งานบล็อกเชนนั้นไม่ได้ทำเพื่อการตัดตัวกลางหลายครั้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเหตุและผลที่จะใช้บล็อกเชนนั้นเท่าไหร่แต่ก็มีหลายครั้งที่เราเห็นคนพยายามเอาบล็อกเชนไปใช้นะฮะด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับซึ่งก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกบล็อกเชนจะปลอดภัยขึ้นอยู่กับกำลังขุดที่อยู่ข้างหลังขึ้นอยู่กับจำนวนโหนดที่กระจายตัวแล้วก็ลักษณะของโหนดที่กระจายตัวอยู่ด้วยนะครับ จำเป็นต้องรู้จักเทคโนโลยีบล็อกเชนไหมถึงจะสามารถลงทุนในคริปโต asset ได้ใช่ไหมฮะ ก็ต้องบอกว่า อย่างที่ผมย้ำไปข้อแรกเนาะนะครับคือมันจะมีความเข้าใจผิดอยู่นิดนึงที่เป็นคำที่คนชอบพูดกันคือว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังบิตคอยน์หรือเทคโนโลยีเบื้องหลังคริปโต asset อันนี้คือสิ่งที่อยากขอย้ำอีกรอบว่า ทั้งใช่และไม่ใช่นะครับเป็นหนึ่งในหลายๆเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้คริปโต asset หลายตัวมีเอกลักษณ์นะฮะหรือว่าสามารถประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่บล็อกเชนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้ว่าบล็อกเชนคืออะไรสักทีเดียวแต่อยากให้รู้ว่าโปรเจกต์ที่เราลงทุนนะฮะหรือว่าเหรียญที่เราซื้อหรือยกตัวอย่างเช่นบิตคอยน์เนี่ยนะเขาต้องการที่จะเป็นอะไรเขาต้องการจะทำอะไร แล้วเขาทำงานยังไง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความรู้ที่เรียกว่าเป็นความรู้องค์รวมตรงนี้ผมมองว่าสำคัญกว่านะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าการทำงานเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าการผสมผสานกันระหว่างตัวแปรหลายๆตัวแปรนะฮะบิตคอยน์ใช้การทำงานของ เทคโนโลยีการเข้ารหัสนะครับใช้การทำงานของเทคโนโลยีบล็อกเชนใช้การทำงานของเทคโนโลยีที่เรียกว่า proof of work นะฮะในการที่จะ secure ในการที่ทำให้บล็อกเชนปลอดภัยแล้วก็ใช้การทำงานของเทคโนโลยีที่เรียกว่า automatic difficulty adjustment algorithm ชื่อยาวนิดนึงนะครับในการกำหนดให้ไม่สามารถมีการเปลี่ยนแปลงอัตราการผลิตได้ เหรียญอื่นๆก็เหมือนกันนะครับก็จะมีเทคโนโลยีของเขาที่เขาจะเลือกใช้นะฮะในการที่จะทำให้เขาบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ถ้าจะมีประโยชน์คืออย่าไปโฟกัสการศึกษาอยู่แค่ตัว core เทคโนโลยีแต่อยากให้มองโปรเจกต์โดยรวม เพราะว่าการเลือกใช้เทคโนโลยีของแต่ละโปรเจกต์เนี่ย มันไม่มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละโปรเจกต์แต่มันมีการเลือกใช้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละโปรเจกต์นะฮะแล้วโปรเจกต์เลือกไหนเลือกใช้อะไร เราต้องพิจารณาจากองค์รวมของมันมากกว่านะครับ DeFi คืออะไร เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า DeFi เป็นสิ่งที่ advanced มากนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนเข้ามาใหม่ปุ๊บจะกระโดดไปที่ DeFi ก่อนเลย <laughs> ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ DeFi คืออะไรนะฮะ DeFi จะเรียกว่าเป็นระเบียบวิธีหรือเป็นแนวคิดก็ได้นะครับผมคำว่า DeFi เนี่ยย่อมาจาก Decentralized Finance นะฮะซึ่งคำว่า Decentralized Finance เนี่ยเขาจะพูดถึง Financial Service ก็คือการให้บริการทางด้านการเงินนะครับทั้งหลายที่ สามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องมีตัวกลาง คราวนี้การให้บริการทางการเงินมันมีอะไรบ้างล่ะนะครับ การให้บริการทางด้านการทำธุรกรรมทำอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเราพูดกันถึงในมุมมองที่กว้างขนาดนั้นคริปโตเคอเรนซียุคแรกๆ ตั้งแต่บิตคอยมาก็ถือว่าเป็น DeFi ได้เหมือนกัน แต่คำว่า DeFi ที่เขาพูดถึงกันในปี 2021 หรือปี 2020 เนี่ยนะฮะ เราจะพูดถึงตลาดที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน เขาเรียกว่าอะไร เกี่ยวข้องกับทางด้านการกู้ยืมนะครับ เกี่ยวข้องกับทางด้านการฝากเงิน หรือการให้ financing service นะครับบริการทางด้านการกู้ยืมเงินนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง โดยที่เราใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น smart contract นะครับ ซึ่งก็คือเป็นวิธีการทำงานของ cryptocurrency นั่นเองนะครับ smart contract เนี่ยคือโค้ดที่เมื่อ เขาเรียกว่าอะไร เมื่อ condition ของมันนะ เมื่อข้อแม้ของมันเป็นจริงแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะทำงานได้ทันทีนะครับ โดยการทำงานเนี่ยจะสามารถทำให้มันสามารถรับส่งหรือว่าล็อกหรือทำลายเงินนะครับตามโปรแกรมที่เราสามารถเขียนเข้าไปได้ทำให้เงินอย่างเช่น Bitcoin หรือถ้าเราทำ DeFi กันก็จะเป็น Ethereum เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นเงินที่สามารถเขียนโปรแกรมได้ คราวนี้พอมันเขียนโปรแกรมได้ เราก็สามารถใช้ความสามารถในการเขียนโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยมาพลิกแพลงในการสร้าง financial service นะครับเราสามารถปล่อยเงินกู้ได้ แต่ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะฮะว่าคนที่กู้ไปจะมีเงินมาคืนเรา เราก็สามารถบอกว่าเราให้กู้โดยที่คุณต้องวางสินทรัพย์ค้ำประกันเป็นเหรียญคริปโตตัวอื่นๆก็ได้นะครับแล้วเราสามารถใช้ smart contract เนี่ยล็อกเอาไว้ว่าถ้าเรามีการเบี้ยวหนี้เกิดขึ้น หรือว่ามูลค่าของเหรียญที่ค้ำประกันมันลดลงไป จนไม่สามารถที่จะค้ำประกันวงเงินกู้ได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดึงเหรียญตรงนั้นเข้ามาสู่ผู้ให้กู้ได้อัตโนมัติ ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงของการให้กู้ ซึ่งแปลว่าเราสามารถที่จะให้กู้ยืมและทำการกู้ยืมได้ โดยไม่ต้องมีผู้ควบคุมเข้ามาคอยควบคุมดูแล เนื่องจากโค้ดเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมดูแลตัวมันเองได้ถึงระดับหนึ่งนะครับ ในโลกของ DeFi จริงๆ กว้างกว่านี้อีกเยอะเลย ถึงทุกวันนี้เนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างไกลและภายในระยะเวลาสั้นๆนะฮะเราสามารถที่จะสร้าง Synthetic Product ขึ้นมา เราสามารถที่จะใช้กลไกตลาดในการกำหนดราคาอย่างเสรีบนตลาดเสรีของมัน ผ่านสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็น liquidity mining liquidity pool ได้อีกนะครับ ซึ่ง ต้องเรียกว่า มันพัฒนาเร็วมากนะฮะมันพัฒนาเร็วมากก็เป็นเรื่องที่น่าที่จะศึกษานะครับเพราะว่ามันเป็น concept ที่น่าสนใจว่าถ้าการเงินหรือว่าบริการทางการเงินพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้โดยไม่ต้องมีตัวกลางแล้วมันสามารถสร้างมูลค่าอะไรได้บ้างแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกด้วยว่าด้วยความที่พัฒนาเร็วมาก นะครับมันก็จะตามมาด้วยปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โค้ดหลายโค้ดเขียนขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนกับโปรแกรมทั่วไปมันจะมี bug นะฮะมันจะมีช่องโหว่นะครับเราก็จะเห็นในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา bug ของ DeFi นะช่องโหว่ต่างๆถูก exploit ทำให้คนเสียเงินเสียทุนไปมหาศาลนะครับเหตุการณ์ที่เรียกว่า rug pull นะเงินถูกดึงออกจาก pool ได้ทั้งหมดหรือเงินถูก exploit ผ่านแบบการปัดเศษที่ไม่ลงตัวนะครับหรือว่าผ่านสิ่งที่เรียกว่า flash loan เงี้ย ก็ทำให้คนเสียเงินมานักต่อนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตื่นเต้น น่าสนุกแต่ในขณะเดียวกันก็มีความอันตรายค่อนข้างสูงถ้าไม่มีความรู้เพียงพอนะครับก็ต้องบอกว่า ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ บล็อกเชนก็ไม่มีตัวกลาง DeFi ก็ไม่มีตัวกลางคือคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมนะครับ คนละเรื่องก็ใช่นะครับเพราะว่าบล็อกเชนเราพูดถึงโครงสร้างของระบบฐานข้อมูลที่ใช้นะฮะคราวนี้ถามว่าแล้ว DeFi ที่บอกว่าทำงานได้โดยไม่มีตัวกลางเนี่ยมันทำงานอยู่บนอะไรนะครับมันก็ทำงานอยู่บนบล็อกเชนนั่นแหละนะฮะทำให้คำสั่งสัญญาที่เกิดขึ้นที่เรียกว่า smart contract เนี่ยมันสามารถเป็นจริงได้เพราะตัวสัญญาก็ถูกบันทึกอยู่ในลักษณะของ Data บนบล็อกเชนที่ทำให้มันยากต่อการแก้ไขนะฮะยากต่อการที่จะลบล้างได้แล้วก็ทำให้มันสามารถทำงานได้อัตโนมัตินะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะคือเทคโนโลยีพวกนี้มันหลายอย่างประกอบกันทำให้เกิดเป็น decentralized money เนี่ยนะครับซึ่งsmart contract เนี่ยเป็นวิธีการทำงานเฉยๆเลยนะฮะในโลกของคริปโตเนี่ยมันจะมีคำอยู่คำนึงที่เขาเรียกว่า code is law นะฮะคือโค้ดคือกฎหมายนะครับ smart contract เนี่ยคือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสัญญาที่สามารถทำงานได้โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ควบคุมการทำงานปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำสัญญากันเราจะต้องมีหน่วยงานกลางที่เป็นตัวคอยควบคุมให้ทั้งสองฝ่ายเคารพสัญญานั้นนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มาตลอดของมนุษยชาตินะครับแต่ว่าบน smart contract เนี่ยเราสามารถเขียนสัญญาที่ เมื่อเราทำตามถูกต้องตามข้อกำหนดที่เขียนไว้ในสัญญานั้นแล้วเนี่ยจะสามารถเกิดผลตามที่เขียนไว้ในสัญญานั้นอัตโนมัติได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยการส่งเงินในระบบของ Bitcoin นะครับหลายคนไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นการทำงานในลักษณะของ Smart Contract เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ smart มากนะฮะคือ Bitcoin นั้นจะถูกล็อกเอาไว้นะครับในสิ่งที่เราเรียกว่า address นะแล้วก็ address เนี่ยนะฮะทางภาษาโปรแกรมเขาจะเรียกว่าเป็นตัวล็อกแล้วเราก็สามารถที่จะปลดล็อกมันได้นะครับด้วยการที่เรา provide signature ของเราหรือลายเซ็นดิจิทัลของเราพอเราปลดล็อกแล้วเราก็ต้องล็อกมันใหม่นะครับแต่ว่าการที่เราปลดล็อกแล้วแปลว่าเราสามารถที่จะใช้มันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปมีคนมาอนุญาต นะฮะแต่เราสามารถที่จะปลดล็อกมันได้ ซึ่งมีแค่เราเท่านั้นที่ปลดล็อกได้ตามโปรแกรมที่เขียนเอาไว้ Smart Contract ที่เราเรียกว่า Smart Contract กันก็จะเป็นในลักษณะเดียวกัน แต่ว่าจะมีความซับซ้อนสูงขึ้นนะครับก็แล้วแต่โปรแกรมที่เขียนเข้าไป เช่นเราสามารถล็อกเงินเอาไว้นะฮะให้ไม่สามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลาจำกัดนะครับ10 ปีเงินต้องอยู่ตรงนี้ หรือว่าเขียนเอาไว้ว่าเงินนี้เนี่ยถ้าจะเอามาใช้งานจำเป็นที่จะต้องมีคนเซ็น 3 คนจาก 5 คนขึ้นไปนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้เป็นการกระจายสินทรัพย์ของบริษัทในการที่ออกหุ้นนะฮะหรือว่าใช้ในการที่จะค้ำประกันเงินกู้ แล้วสั่งยึดสินทรัพย์ค้ำประกันอัตโนมัติก็ได้นะครับปัญหาของ Smart Contract มีอยู่นิดนึงคือไอ้การสั่งงานของมันทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันสั่งโดยที่ไม่มีมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยุ่งเกี่ยวกับเงินที่อยู่ในระบบของมัน มันสามารถทำงานได้ แต่ว่าหลายคนจะเข้าใจ smart contract ผิดนิดนึง คือเข้าใจว่าเป็นสัญญาที่ไม่ต้องมีมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สัญญานี้ทำทุกสัญญาในโลก ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่สามารถสั่งการสินทรัพย์ที่อยู่นอกเหนือระบบของมันได้เลยนะครับ หลายคนบอกว่าเราสามารถเอา smart contract ไปผูกกับโฉนดที่ดิน ผูกไม่ได้นะฮะ เพราะว่าถ้า smart contract execute แล้วสำนักที่ดินเขาไม่ได้รับรู้ด้วยนะครับ มันไม่ได้มีผลทางกฎหมาย แต่มันมีผลทางโค้ด ในระบบของมันเท่านั้นนะครับ ก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ แต่ว่านี่ก็คือหลักการการทำงานของมัน ซึ่งพอมันเริ่มทำอย่างนี้ได้นะคนก็สามารถที่จะคิดวิธีการเขียน contract ให้นำไปสู่การสร้างบริการทางการเงินต่างๆ หรือว่าสร้างบริการทางด้านการลงทุนต่างๆ เกิดขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ สินทรัพย์คริปโตดีหรือแตกต่างจากสินทรัพย์ traditional สินทรัพย์ดั้งเดิมยังไงใช่ไหมฮะ ก็จริงๆ ถ้ามองในมุมมองของผมไม่ได้ต่างมากนะครับมันอาจจะแค่ใหม่ แล้วมันอาจจะดูน่าตื่นเต้น แล้วมันอาจจะดูแบบเข้าใจยาก แต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจมันจริงๆ สินทรัพย์ก็คือสินทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในหลักในหัวใจของมันเลยมันไม่ได้ต่างกันมากนัก สิ่งที่มันต่างเนี่ยจะต่างในเรื่องของคุณสมบัติของมัน นะครับ เขาเรียกว่าอะไรดีเดี๋ยวขอคิดนิดนึงนะฮะ สิ่งที่มันต่างเนี่ยมันต่างในเรื่องของคุณสมบัติของมันที่ว่ามันจะสามารถเป็นสินทรัพย์ที่ตอบโจทย์ได้ดีขนาดไหน คราวนี้เนี่ยแต่ละสินทรัพย์เขาจะมีโจทย์ของเขานะฮะอย่างทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ในแง่ของการเป็นระบบการเงินของโลกนะฮะตั้งแต่ยุคสมัยศตวรรษที่ 18 19 เป็นต้นมานะครับทองคำเนี่ยสามารถตอบโจทย์การเป็นเงินได้ดี เพราะว่ามันมี fungibility มันมี uniformity คือทุกหน่วยมันเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วมันไม่เสื่อมสลายทองคำเนี่ยไม่เป็นสนิมนะครับอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะแล้วมันสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นของแท้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโกงกันก็ยากเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยถูกใช้เป็นเงินที่ยอมรับกันได้ทั่วโลกอยู่เป็นเวลานาน เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ของสิ่งที่สามารถเป็นเงินที่ดีได้นะครับเช่นเดียวกันพอเรามาพิจารณาสินทรัพย์เหล่านี้เราก็ต้องดูว่ามันพยายามจะตอบโจทย์อะไรนะฮะอย่างเช่นบิตคอยน์ต้องการจะตอบโจทย์ของการเป็นเงินของโลกที่ดีเหมือนทองคำมันสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ไหมนะฮะการตรวจสอบว่าบิตคอยน์มีความแท้หรือไม่ สามารถตรวจสอบได้โดยทุกคนที่อยู่ในระบบ และทุกครั้งที่มีการใช้งานมีการตรวจสอบตลอดนะฮะมีอัตราการผลิตที่สามารถตรวจสอบได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่นเดียวกันกับทองคำก็คือว่าไม่ว่าคุณจะพยายามขนาดไหนก็ตามคุณไม่สามารถเร่งอัตราการผลิตได้ตามใจชอบทำให้ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า ควบคุมมูลค่าของมันได้นะฮะในขณะเดียวกันมันมีความเหนือกว่าทองคำตรงที่ว่ามันเป็น electronic data นะครับมันเป็นข้อมูล ซึ่งเราสามารถส่งให้กันได้ผ่านระบบการติดต่อสื่อสารโทรคมนาคมนะครับไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ใช้โทรเลขหรือใช้อินเทอร์เน็ต ดังนั้นเนี่ยทำให้มันมีความเหนือทองคำในแง่ของการใช้งานข้ามระยะทางไกล ก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณามันยังไง Ethereum เป็น Smart Contract Platform สำหรับเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะก็ต้องไปพิจารณาว่ามันสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ดีหรือเปล่า เพราะนั้นก็จะเหมือนกับสินทรัพย์ทุกอย่างเลยนะฮะคือเราต้องดูว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างนั้นเนี่ยเราต้องการเอามันมาทำอะไร แล้วคุณสมบัติของมันมันตอบโจทย์สิ่งที่มันทำได้ดีหรือเปล่า